คนก็ล้มเหลว ต่อไปผมว่าจะจับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเสื้อแดงก็จะล้มเหลวครับคอยดูครับ เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งมั่น ในการต่อสู้เอาไว้ อย่าได้หวั่นไหวใดๆแล้วอย่าได้ไปคิดเข้าข้างตัวเองนะครับว่าสุเทพถูกปลดจากผอ.สอช.และสถานการณ์จะดีขึ้นมันจะยิ่งหนักขึ้น สุเทพจะลงใต้ดินประสานงานกับเนวินชิดชอบอนุพงษ์เผ่าจินดาอาจจะเป็นเหยื่อที่ถูกบูชายัญเพราะเขาให้มาจับดาบทั้งๆที่ไม่อยากฟัน เมื่ออนุพงษ์เผ่าจินดาแข็งขืนอภิสิทธิ์อาจจะหาเรื่องปลดอนุพงษ์เผ่าจินดาให้ประยุทธ์จันทร์โอชารักษาการแทนนี่คือเกมที่เราต้องมองอย่างรู้เท่าทัน แต่ก็ไม่มีอะไรต้องตระหนกตกใจฮะปักหลักให้มั่นเดินหน้าต่อไปอีกไม่กี่วันประชาชนจะประกาศชัย พี่น้องครับในช่วงท้าย ก็จะได้ถือโอกาสร้องเพลงซะบ้าง เพื่อให้สบายใจกันทุกฝ่าย ผมก็สบายใจท่านก็สบายใจแล้วไม่ต้องหานะครับ บางคนนอนไหน ไม่ต้องหา ไม่ไปไหนไกลแล้วครับอยู่แถวนี้ครับ ยืนอยู่ข้างๆท่านนั่งอยู่ข้างๆท่านนอนอยู่ข้างๆท่านนี่แหละ และพรุ่งนี้จะไม่มีข่าวนะครับ ว่าแกนนำเราไปล้อมที่ไหนให้ระวังไว้ว่าแกนนำเราจะไปล้อมอภิสิทธิ์เข้าเท่านั้นนะครับ เอาจะร้องเพลงสักเพลงนะครับ เป็นเพลงเกี่ยวกับชนะชนะนี่แหละร้องเพลงได้ไม่กี่เพลงครับผมเนี่ย ส่วนใหญ่ร้องเพลงแต่เพลงฝรั่งแต่กลัวท่านฟังไม่ออก พอท่านฟังออกผมก็ร้องไม่ได้เสมอกันละครับ เชิญครับร้องเพลงนี้ดีกว่าครับ ฮะ เอาทีละเพลงพอ วันนี้ถือว่าเป็นวันแห่งชัยชนะของคนเสื้อแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในทางยุทธวิธีถือว่าเราสำเร็จครับ ฟ้าลุ่งรา วดีคืนนี้มีแต่ดาว แจ่มแสงแวววาว เด่นอาดาวสว่างสวาย เสียงคลื่ เรา ดี คืนนี้ข้าเปลี่ยวใจ เหน็บหนาวสวงใน แต่ชะไหนข้าเศร้าวิญญา ข้ามา ทำสิ่ง ลำเค็ญ เหนื่อยแสนยากเย็น เห็นว่างเปล่า เพื่อสักชาว ตองกูถึงจะตายจะอยู่ขอเชิดชูมังกลา ดวงใจ ขมอ จอมขวัญ มันรักต่อกัน ถึงฝัน จันทรา กุสุมา ยอดชูรักเจ้าเพียงดู ไว้เชิดชูดวงแดง ไป รบอยู่แห่งไหน ใจคะนึงถึงเจ้า เคยเล่าลมชู แม่ ข้ากลับ วางแปร มองเลี้ยวแลแสงเปลี่ยวเปล่า ไม่มี แต่เงา ข้าเศร้า อะไรหัวใจแทบขาด อนาถใจ ไม่คลาย เจ็บใจ คนรักโดนรังแก ข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย จะตาย ให้เขาลือชายจะให้เขา ลือชาย ว่าน้ำชื่อกู ผู้ชนะสิทธิ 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 ผู้ชนะ สิทธิ ใครมาเบิ้ลเราตอนไหนเนี่ย เอาสักเพลงนะครับพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวท่านอื่นๆนะครับ แล้วอยู่ได้ตามที่ร่างกายและหัวใจอยู่ได้ใครไม่ไหวแต่อยากอยู่นอนหลับสบายๆที่นี่ใครไม่ไหวจริงๆกลับบ้านแต่ว่าเปิดโทรศัพท์ไว้รอข่าวสำคัญถ้ามีการโจมตีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับอย่าเพิ่งหลับนะครับ เรายังมีประธานอีกท่านหนึ่งนะครับ จะมาทั้งร้องเพลงให้ฟังแล้วก็ปราศัยให้ฟัง ก่อนอื่นขออนุญาตประกาศคนหายหน่อย นางแบงอายุ20 ปีนะครับได้หายไปจากเพื่อนมิตรที่มาด้วยกัน เพื่อนรออยู่ข้างเวทีด้านซ้ายนะครับน้องแบงนะครับเอาละครับไม่รบกวนเวลาของพี่น้องจะให้พี่น้องได้พบกับประธาน People Channel ในช่วงนี้เลยครับท่านประธานอดิสรเพียงเกษครับพี่น้องครับ
เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์ ชวนใจข้า คิดถึงที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเอา เว ไฟ ร้องดังฟังว่า เสียงที่เก่าพัน ลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้าง ยังคอยอยู่ไม่นายไม่ลืมเพื่อนจากเพื่อนกายคิดถึงวายเมื่อเราจากกัน ขอ ไฟ ถึงควายต่างก็ คงยังไม่หมดตาบอดจันเอ่ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า ถึงไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ดวงใจ ของข้านี้ไปก็เขาน้ำมือ ใน เมืองไทย ว่า ไม่นานที่จาก จะไปซบอาพระโอบแม่